ยังไม่ได้ลง เต็มประมาณนั้นนะ
พี่กดให้หน่อยได้ไหมครับผมมันนั้นละถอดเอาไปละ
วันนี้เริ่มตายแล้ววะเอา เห็นลมด้วยนะ นั่นนะ
คู่ต่อสู้คอขาดแบบนี้
ลดลงไปโคตรเลย โอเค กี่นาทีแล้ว
2 นาทีแล้วครับ
ฮะ
2 นาทีครึ่งแล้วครับ
2 ครึ่งนะโอเคใส่แล้วนะ ยาวๆเลย สวัสดีนะ